เอาละครับ ก็กลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว นี่ อ่า VG-G F อ่า ไม่ใช่ F ดิ อ่าเออถูกแล้ว FTD ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ก็จะมารีวิวพร้อมกับบอก skill ไปด้วยเลย เนื่องจากคนขอมาเยอะซะเหลือเกิน โอเค ก็มาเริ่ม อ่า เรามาพูดถึงรายละเอียดของกล่องนี้กันก่อน กล่องนี้เนี่ยเป็น รูปแบบ ที ดี แบบใหม่นะฮะ จะเป็นเรียกว่า มินิ ที ดี ราคาจะเป็น ห้าร้อย เยน ก็คือจะถูกกว่า ที ดี ปกติอยู่ค่อนข้างเยอะ อ่า โอ้ย ตัดไม่ขาด ซึ่ง deck ที่ออก deck แรกก็คือ deck ของไทโย Gold Paladin นั่นเอง อ่า รู้สึกว่า deck นี้จะออกมาสักพักแล้ว ผมรู้สึกว่าอันนี้รีวิวช้า ห่างหายการ์ดไปสักพักหนึ่งอะ มาก็รูปแบบกล่องเนี่ย จริงๆผมก็เปิดไปดูมาคร่าวๆแล้วรู้สึกว่ามันก็ คล้ายๆกับไอ้นี่นะ ที ดี ธรรมดาเลยนะ แต่ถูกกว่า อ่า ก็มาดูก่อนว่าจะมีอะไรบ้าง อืม ตรงนี้มีสกอตเทปใช่ไหม ตรงไหนวะ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ใช่ โอเค รีวิวพร้อม skill นี่คงจะใช้เวลาอยู่นะ ขี้เกียจจัง ช่วงนี้จะสอบด้วย จะปิดเทอมแล้ว โอเค มาเรามาดู โอ้โห มันมาแบบนี้เลยเหรอ ขั้นแรกมาดูนี่กันก่อนแล้วกัน ว่าเขาจะให้มาเป็นยังไง อ่า จะมี หนึ่ง สมุดเล่มเล็ก ไว้สอนเล่นนั่นเอง อ่า ผมก็ดูไปพร้อมกันนะ เพราะผมก็เพิ่งเปิด เอฟ ที ดี ครั้งแรก อันนี้ก็จะเป็น รหัสอะไรสักอย่าง อ่า แล้วก็จะเป็นฟิล อ่า มาดูหน่อยซิ ฟิลหน้าตาจะเป็นยังไง ก็สีสวยอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ อ่า ก็ด้านหลังก็จะเป็น เหมือนทั่วไปเลย โอเค ซึ่ง สายนี้ก็สายกุ้งกิ้งนะฮะ Gold Paladin ดูสมเป็นพาลาดินขึ้นเยอะเลย คือ Paladin นี่ไม่เหมือนอัศวินนะฮะอ่าไม่ได้แต้ม โอเค จะมาพูดถึง skill ของการ์ดแต่ละใบกัน เช็คฟอยล์ก่อนดีกว่า อืม ฟอยล์มีแค่สองตัวเหมือน ที ดี ทั่วไป จำนวนการ์ดมีเท่ากับ ที ดี ทั่วไป มาก่อนเช็คอันนี้เราเช็คอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะลืมไปเลย ตัวนี้รู้สึกจะเคยมีมาก่อนเนาะ เป็นโอ้โห clan card Gold Paladin พูดผิด อืม clan card ถูกแล้ว สวยอยู่นะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ มา อันนี้เป็น promo นะฮะ เนื่องจากมันคือการ์ดที่ reprint มา ส่วนเอฟเฟกของมันก็คือ อ่า เมื่อมีการ์ดถูก call มาที่ rear guard จาก deck unit นั้นและ unit นี้ได้พลังบวก ห้าพัน จนจบ turn ก็ คือเมื่อมีการ์ดลงมาจาก deck ก็ได้บวกพลังนะห้าพัน สองตัวเลยด้วย ไม่ใช่แค่ตัวเดียว ใช้ได้เลยแหละ โอเคเลย มาต่อไปก็กรุงกริงนะฮะ เป็นเบอร์หนึ่ง เอ้ย เป็นตัวหน้า หน้าสุด อ่า กรุงกริง เอฟเฟกต์เหมือนเดิมเลย เอฟเฟกต์ ก็ อ่ะ เอฟเฟกต์แรก ไม่เคยดูฮะ G-Break สอง เออ G-Break สอง เวลา guard step เนี่ย เรา counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งหลังจากนั้นเปิด เปิด top deck เอ่อ กี่ใบนะ สี่ใบ เราเลือกหนึ่งใบมาการ์ด คือเป็นเกรดสามที่เอฟเฟกต์อะได้ใช้ประโยชน์ที่สุดในหมู่เกรดสาม stride ทั้งหมดแล้วครับ เพราะว่า เนื่องจากมันใช้ได้ตอนใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เราก็จะไม่จำเป็นต้องเป็นเกรดสี่ส่วน turn เราเนี่ย เราก็ stride เป็นเกรดสี่ถูกไหมฮะ ก็ใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่า เปิดการ์ดสี่ใบแล้วเอามาการ์ดอะโอกาสเปิดได้ พี จี มันก็มีอยู่ ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะฮะ ก็คือ counter blast หนึ่งเมื่อ stride เนี่ย เราเราสามารถจ่าย cost ได้ ถ้าทำ เปิดการ์ดสี่ใบ เลือกหนึ่งใบ call ลงมา ที่ rear guard การ์ดใบนั้นพลังบวก สองพัน ก็เราจะได้มาสองใบ อ่า กุ้งกิงนะฮะ แต่ผมมีอยู่แล้วสาม สามใบก่อนหน้านี้ก็ใส่แค่ใบเดียว อ่า ต่อไปก็เป็นเกรดสี่ตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้ เอฟเฟกต์ แป๊บหนึ่งคุณคุณว่าจำไม่ได้ เอ่อ อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์คอนที่บอกว่า Unite นะฮะ Unite คืออะไร ถ้าถามว่า Unite คืออะไรก็คือ มีใน turn เนี้ย มีการ call การ์ดมาที่ rear guard หรือ G Circle ไอการ์ดไอเอาไว้การ์ดอะที่ guard guard zone อะ guard circle อ่าสองสองใบหรือมากกว่าฮะ unit ตัวนี้จะได้รับพลังบวก ห้าพัน แล้วก็ตัวที่อยู่ด้านหน้า โอ้โห ตัวที่อยู่ด้านหน้าทุกตัวจะได้รับพลังบวกตัวละ สองพัน โอเค ก็รู้สึกว่าเฉยๆนะ บวกพลังตัวเอง ต่อไป จริงๆ แค่นี้ก็พอได้แล้ว มันก็ทั้ง deck ก็อารมณ์ feeling ประมาณว่ามีแค่นี้ ขอเอนคอมขึ้นมาแป๊บ มองไม่เห็น นี่ต้องอ่านไปนี่ไปเพราะว่าไม่ได้นั่งจำเอฟเฟกต์เพิ่งได้มาวันนี้เลย อ่า มองเห็นละ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ว่า เอฟเฟกต์แรกเลย Unite อ่า auto เป็น van หรือ rear ก็ได้ เอฟเฟกต์ติด text Unite อ่า แล้วก็ เมื่อ unit นี้โจมตีที่ vanguard พลังบวกสามพัน โยนทิ้งไปเถอะ ให้มาสี่ใบก็เหมือน ก็เหมือน ที ดี ทั่วไปนะ หรือคำว่า เอฟ ที ดี เนี่ยมันจะออกมาเพื่อ อ๋อ เพราะว่าไอตัวนี้เป็นตัว reprint นี่เอง น่าจะเป็นอย่างนั้น ต่อไปก็เป็นสิงโต เอ๊ะ reprint เหมือนกันหรือเปล่า ใช่ไหม เมื่อ เอ่อ เอาเอฟเฟกต์แรกก่อนแล้วกันนะ G break หนึ่ง เมื่อ unit อ่า เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ได้พลัง อ่า ตัวนี้ได้รับพลังบวก หกพัน แต่ต้องเป็น vanguard เท่านั้นนะ หมายถึงตอนลงมาตัวนี้ต้องยืนที่ vanguard zone เท่านั้น แล้วก็ G break สอง อ่า ไม่ใช่ไม่ผิด counter blast สอง เมื่อตัวนี้ลงมาในช่อง vanguard เราสามารถจ่ายค่า cost ได้ถ้าทำเปิดการ์ดสี่ใบบน top deck หลังจากนั้นเอาหนึ่งใบ call ลงมาที่ rear guard แล้วก็เอาที่เหลือกลับไปใต้ deck ใน เรียงยังไงก็ได้ โอเค ก็ counter blast สองเลยเยอะ วานิลาเราไม่สน วานิลานี่หมายถึงไม่มีเอฟเฟกต์นะ ไม่ต้องถามนะ ถ้าถามนี่ ถ้าถามข้างนอกคลิปนี่กด กดแบนเลย อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ เห็น spoil มาแล้วแหละ แต่ว่า จำเอฟเฟกต์ไม่ได้ ห่างเถอะ ห่างหายไปนาน ก็ ตัวนี้ auto rear guard นะ counter blast หนึ่ง แล้วก็ เอาตัวนี้ยัสโซ โอ้โห เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard คุณสามารถจ่าย cost ได้ ถ้าทำ เปิดการ์ดสามใบจาก top deck เราเลือกหนึ่งใบ call ลงมา ที่ ช่องว่าง คือ rear guard circle ที่ว่างอยู่นะฮะ แล้วก็เอาการ์ดที่เหลือ กลับใต้ deck อ่า ก็เอฟเฟกต์เหมือน Gold Paladin นะ ทั่วไปนะ ก็คือเอาการ์ดกลับใต้ deck นั่นเอง ให้มาสองใบ โอเค น่าใสมากเลย คุย ตัวนี้จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเคยเห็นหรือเปล่า โอเค งั้นมาพูดถึงเอฟเฟกต์มันเลยดีกว่า Unite text แรกเลย เป็นคอน แล้วก็เมื่อ Unite ตัวนี้พลังบวก สามพัน นะฮะ ก็คือ ใช้ได้อยู่ เพราะว่าใน turn เราถ้า call การ์ดสองใบ มันก็จะกลายเป็น หมื่นสอง ใน turn ฝั่งตรงข้ามถ้าเราการ์ดสองใบใบนี้ก็จะกลายเป็น หมื่นสอง เพื่ออะไรไม่รู้ เอาไว้เป็น vanguard เหรอ ไม่ใช้ได้เฉพาะเป็น rear ด้วย ต่อไปก็เป็นเกรดสองตัวต่อไป อันนี้ shield บวกหมื่นไม่มีอะไรนะ ก็ อ่าดูเอฟเฟกต์ให้เผื่อมีอะไรเอฟเฟกต์พิเศษ รู้สึกคล้ายๆโบน่าไม่ใช่นะ อ๋อ intercept หมื่นธรรมดาเลย G break หนึ่ง intercept หมื่น วานิลา แต่ภาพสวยขึ้น ตัวนี้ อ่า มีสองใบแปลว่าเก่งอยู่ เว้ย ตามองไม่ค่อยเห็นแล้วฮะ เมื่อ unit นี้ boost อ่า เมื่อ unit นี้ boost ตัวที่มี Unite Ability ก็คือมี Effect Unite อะ พลัง boost บวก สองพัน นะ ก็คือ boost เก้าพัน นั่นเอง คือมันไม่ได้บวกตัวเองนะ พลังไม่ใช่พลัง boost พูดผิด ตัวนี้จะบวกพลังให้ตัวที่ถูก boost สองพัน อ่า ก็อาจจะดีถ้าเราใส่ stand อันนี้ ทิ้ง stride โอเค แต่ art สวยขึ้น ยอมไม่ฟอยดีกว่า ต่อไป เด็ดสุดแล้ว พี จี พี จี art นี้สวยมาก ดูซิมี skill ไหม ไม่มี skill นะครับ ก็คือเป็น พี จี ธรรมดา แต่เป็น พี จี ธรรมดาที่สวยมาก ยอมใส่แทนฟอยเลย ต่อไปก็เป็นพวกเกรดหนึ่งธรรมดา อ๋อ เมื่อตัวนี้ถูกนำไปการ์ดเนี่ย เราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบได้รับบวกพลังบวก สองพัน จนจบ turn นะฮะ ก็ดูใช้ได้นะ ต่อไปก็เป็นเกรดศูนย์ ซึ่งเกรดศูนย์นี้ไม่รู้ว่าจะดีไหม มันบอกว่า เทคแรก Forerunner โอเค เทคที่สองเป็น Activate G Break หนึ่ง แล้วก็มี Text Unite ด้วย ก็คือ อ่า แล้วก็บอกว่านำตัวเองเข้า soul เป็นค่าคอนะฮะ เปิดการ์ดสามใบ นำตัวเองเข้า soul เสร็จแล้วเปิดการ์ดสามใบ เลือกหนึ่งใบ call to อ่า เรียกลงมาที่ rear guard ในช่อง rear guard แล้วก็สับ deck แล้วก็ unit ที่ถูกเรียกมาด้วยเอฟเฟกต์นี้จะได้รับพลังบวก สองพัน โอเค ดูใช้ได้นะ คิดอยู่ เดี๋ยวไปคิดดูก่อนว่าใส่ดีไหมอ่า แล้วเราก็มาดูใบอื่นกันต่อดีกว่า Critical สวยมาก ถามสวยมากไหมก็ ก็โอเคอะ ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่ใส่ draw trigger ใครใส่ก็ใส่ไป stand ไม่มีเอฟเฟกต์หูย heal trigger สวยจัง ใส่ heal นี้แหละ โอเค แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Critical Trigger ที่มีเอฟเฟกต์นะฮะ ก็คือยัด soul เลือกการ์ดหนึ่งใบบวกพลังสามพัน เหมือนจะเป็น reprint เลยนะ หรือเปล่า ก็สำหรับ เอฟ ที ดี ก็มีประมาณประมาณนี้แหละ เอฟเฟกต์ก็ได้พูดถึงกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละ ใช่ไหม ก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ